นี่ว่าไม่โดนตก Stray Kids ซีหนึ่ง take หนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่าไม่โดนต
ไม่โดนตก
ก
มึงสรุปมึงโดนตกยังเนี่ย
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
หรอแต่มึงพูดถึงคนนึงเยอะมากนะช่วงเนี้ย
ไม่ แกอย่าไปบอกเขาก็ยังไม่ได้โดนตกครูจับแน่นอยู่ทำไม
แก เขารู
เขาดูออกเหรอมันดูออกเลยเหรอทุกคน
้ เออ รู้ออกตั้งแต่คลิปนั้นน่ะเขาบอกว่าพี่ป่านอย่าลืมมาเป็นนะคะ
เฮ้ย ก็แบบว่าเฮ้ยเปิดใจแง้มๆเข้ามาบ้างบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมาเป็น
แงมๆหน่ อย
Stay ด้วยกันสิคะอย่างงี้อะไรอย่างงี้
เออ
ทุกคนกลับมาแล้วแบบงงมากที่มาวันนี้เพราะว่าเขามี MV ว่ะ คือปกติอ่ะเขาจะมี MV แบบ MV Title ถูกป่ะแล้วใช่แล้วก็คือเพลงรองก็แบบค่อยๆปล่อยมาแต่ตอนเนี้ยคือมี
อ่าเพลงไตเติ้ลอ่า อ่า
MV เพลงใหม่อ่ะไม่ใช่เพลงใหม่เพลงในอัลบั้มออกมา2เพลงแล้วนะ
เป็น B-side อะเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นดีไซน์หรือเปล่าแต่คือแบบอยู่ในบั้มเลยแล้วก็คือแบบอย่างที่สเตนมาบอกในช่องเราว่าแบบพี่คะคือวงเนี้ยแบบ
ไม่ B-side อ่า
MV แบบเยอะมากเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
เดี๋ยวเอวีเป็นร้อยเลยเหรอลูก
มึงแต่กูคิดว่ามันอาจจะถึงจริงๆอ่ะเพราะว่า
เออ อ่ะเพราะถ้าอัลบั้มนี้
เพราะ Maniac อะหนึ่งแล้วก็ปล่อย
ยังมาอีกสองเออ
Venom มาอีกหนึ่งแล้วเมื่อกี้ก็คือปล่อยอะไรนะ Lonely สักอย่าง
อื
มึงคือแบบกูงงมากก็เลยแบบเฮ้ย
ม แต่ตอนเนี้ยกูงงมึง มึงรู้ชื่อเพลงในอัลบั้มเนี่ยกูงงมึงอันดับแรกเนี่ย
ปางมันมาจากการทำการบ้าน
อ๋อเออ
ล้วนๆล้วนๆ
ไม่ได้โดนตก
ใช่
อ่ะเราแก้ข่าวให้เพื่อนเราเลยูไม่ได้โดนตกก็แค่ทำการบ้านก็เลยรู้ว่าในอัลบั้มมันมีเพลงอะไร
ถ ก ใช
แล้วก็รู้ด้วยนะว่าเพลงอ่ะมี
่ ว่า
MV ด้วย
ใช่
อ๋อ
พอดีขึ้นหน้าฟีด
เอ๊ะมันก็ต้องกดติดตามปะวะ
มันก็เลยแบบว่าเอ้ยขอมาสักหน่อยละกัน
อ่า
ไปเดี๋ยวจะไปดู Venom แล้วก็อีกเพลงหนึ่งต่อนะจ๊ะไปจ้า
อ่า ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะคือจะบอกว่า Venom อ่ะเป็นเพลงที่แบบเหมือนเราอ่ะได้ยินใน trailer เว้ยแล้วก็รู้สึกว่า sound อ่ะ มันว้าว
อืม
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งอ่ะ Lonely Street อ่ะคืออันเนี้ยคือไปตามฟังหลังจากที่ทำนี่ว่าไม่โดนตกแล้วก็ชอบเพลงนั้น
อืมอืม โอ้อันนี้คือความชอบส่วนตัว
ใช่แต่
อ่า
ยังไม่โดนตก
อ๋อ ชอบแนวเพลงอ่า
ถูกก็คือให้ไปลองฟังสิ
ไม่ชอบรีโนถูกไหม
อ่ะไปดู Venom จ้ะไปจ้ะ มึง
แกทำไมมันกำแพงมันไอ้นี่ปะ
เอ้ยมันแบบ เฮ้ย เขาโดนมัดอ่ะ
เออ
มันมีแมงมุมเมื่อกี้
เออเออ
เฮ้ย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 
ทำไมเขาปลดออกมาก่อนได้อะ
ปลดออกมาได้คนเดียว
เออ
เปิดด้วยแรปอีกแล้วนะ โอ้โห
อืม
ซึงมิน โอ้โห จังหวะลูดเส้นนะ วู้ วู้
ดี ไม่ได้ชอบเขานะไม่ได้ชอบเขานะ
โหบังชาน เฮ้ย มึงถ้าปล่อยมันจะ
เออก็โดนเขาดิ
เฮ้ยสไปเดอร์แมนแล้วหนึ่ง
กูชอบดนตรีจัง
ใช่กูบอกว่า sound ว้าวมากมึง
เออ
เฮ้ย
เป็นแมงมุมบังคับเหรอ
เออใช่ปะ
โอ้
โอ้โหโอ้โหกูไม่รู้จะดูใครเลยค่ะ
ตอนนี้กูอยากรู้เรื่องราว
ปิ้วปิ้วปิ้วว่ะปังฮยอนจินปัง
โอ้ยอย่าสิ
อุ้ย อุ้ยปังกูรู้นะ
กลัว
ว่ามึงคิดอะไรอยู่
<laughs> อย่าดิ
แพบอุ้ย น้องฮัน อืม เฮ้ยโต๊ะอาหารว่ะ
อืม
โอ้โห โห มึง production ดีมากอ่ะ
เออ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหน้องลิก
หึ แมงมุมเข้ามาในตัวเอออุ้ยอุ้ย
เข้าไปในปากแล้วค่ะ เฮ้ยเข้าไปแล้วอุ้ย
อุ้ย
คอยแพร่กระจาย
เออ
ไปแล้วเรียบร้อย
อุ้ยกูกลัว
도망 못 가.
โดน
여 길 빠져
มายากลเหรอมึง
นี่
나가서 어딜 가.
เล่นหมากรุก
주변에 랍도 않는 분위기에 사로잡힌 난 이 먹잇감.
โอ้
อุ้
อุ้ยเขาต่อยกันแล้วมึงเขาต่อยกันแล้วมึง
ย โอ้โห
เฮ้ย ระเบิดเหรอเมื่อกี้ใช่ปะ ขว้างระเบิด เดินบนโต๊ะเดินบนโต๊ะแล้วจ้ะ น้องลิกแบบ โอ้ โอ้โหชุดซึงมิน
อืม
ว้าวมาก Exit ไม่คิดจะเหนียวไปจ้ะ ฮะ มึง
ชอบดนตรี
ใช่อย่างที่กูบอกว่ากูฟังรอบแรกกูว้าวกับ
เออ
sound มาก
เออเออเออมันแบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบ
เออ ใช่อิเล็กทรอนิกส์จ๋าแล้วแบบเฮ้ยแม่งแบบดีอ่ะมันว้าวดีอ่ะ
เออเออ จริงจริงจริงติดหูนะ
เออ ใช่ปะเออจะบอกว่าเพลง
เออ
Stray Kids อะติดหูตลอดเลยเว้ย
ติดหูตั้งแต่ที่เราทำ react นี่ว่าไม่โดนตกอ่ะเพลง
ใช่คือ
title ติดหูหมดเลยนะตรงท่อนฮุกอ่ะ
ใช่ ใช่และนี่ไม่ใช่เพลง
อืม
title นะ
โอ้ยังเออ
ยังติดหู
อันเนี้ยหน้าเหมาะเปิดในผับมากเลยอ่ะ
จริง เฮ้ยยังไงสิเออไม่คือเราอ่ะจะบอกอย่างหนึ่งว่าทุกครั้งที่แบบฟังเพลง
เออเออ
Stray Kids อ่ะครั้งแรกอ่ะมันติดหูเลย
อืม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 
เออคือแบบเขาเก่งที่ทำให้แบบเพลงมันติดหูได้อ่ะเออแล้วอันนี้ก็คือเป็นใยแมงมุม
จริง
ที่แบบเฮ้ยติดกับดักไปแล้วแล้วมียาพิษที่แบบเฮ้ยมันแพร่กระจายในตัวเสร็จปุ๊บเขาเจอทางออกนะแต่เขาไม่คิดจะหนีออกไป
เออ เฮ้ย
เฮ้ยยังไงอะเออกับดักกับใจเออ
ยังไงอะ กูขอร้องมึงอย่าไปแปลงพาไปแปลงชื่อเพลงเขาเลยเออ
มึง ยายเอ๋ยยายแมงมุม
เออ
มึงแต่เมื่อกี้กูรู้สึกว่ากูหวีดหนักมากหนึ่ง่ฉาก
ใช ใช่
แรงมาก
แรงมากเขาไม่รู้หรอก
จริงเขาไม่รู้เลยไปดูเพลงต่อไปดีกว่า
เออ <laughs> มึงอย่าเปลี่ยนเรื่องเด็
อ๋อขอโทษ
เออ
<laughs> อ่ะอีกเพลงหนึ่งคือ
อ่ะ
Lonely Street ใช่ไหม
อื
ST น่าจะย่อมาจาก
ม
Street นะเออถ่นนคนเหงา
เออใช่ใช
<laughs> มึงชื่อไทยก็ดีนะ
มึงอย่า ไม่อยากอย่าเออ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 
รอเออขอโทษขอโทษอ่ะไปดูจ้ะ อุ้ยลิโน
อุ้ยเบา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 
ขอโทษ <laughs> เฮ้ยเขาวิ่ง โห โอ้
อุ้ยมึงน้องเป็นไรเหนื่อยเหรอ
เพลงเพราะปะ
잠깐 눈을 감아서
อุ้ยแผล
อุ้ย
보니까 어차피 아무것도 안 보인다.
เต็มเลยลีก
뭘 기대한 걸까?
สวยจัง
อืม
눈을 떠도 똑같아.
อ้าวฮยอนจินอยู่ข้างในนั้นแล้วอะ
귀찮아지지 않은 여긴 외딴 길 가로등은 오래전에 고장났지.
เฮ้ยหนาวสั่นหนาวสั่น
다 헐어버린 신발 밑창이
<laughs> กูเกลียดตัวเอง
발자취는 얼마인가 지워져.
โอ้ยช่างเป็นแบบปังลีโนอะ
เออ ทราบแล้วว่าเขาดี
โอ้ย
อุ้ยมึงเขาเป็นไร
โอ้ เฮ้ย เหมือนแบบเดินอยู่
เออเขาเดินอยู่ตรงไหนนั่นอะ กลัวตกเนาะ
หนาวสั่นปังหนาวสั่น
โน
มึงเอาผ้าผมให้น้อง
อืม อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไร
แล้วภาพมันเป็นแบบคราบเลือดเหรอ
โอ้มึง
โหมักเน่หล่อไม่ไหวอะ
อุ้ยมึงน้องเขาหนาว
หนาวจริงหนาวจริง
กูอยากส่งผ้าห่มให้
โอเคโอเคไม่โดนตก
โอ้ไม่โดนตก
고독하지만 the lurking.
โห
내 길은 내가 그려 true. 너를 향해 바람
ทุกคนมีบาดแผลอะ
เออเออเหมือนทุกคนมีบาดแผล
เออ ใช่
เออ
โอ้ โอ้โห
อือหือ
ปังมาก โอ้ทุกคนแบบมีบาดแผลแล้วแบบ
Way 이제와 날 위로하지 마 I'm still on my way.
ลุกแล้วว่ะลุกแล้วว่ะโอ้โ
อืม
길을 걸어가다 falling down, I'm falling down.
ห
The street is desolated. 난 좀
ฮันร้องเว้ยไม่แรปเว้ย
อืม
The street is
รถ
เฮ้ย
isolated. Still astray,
เขาร้องไห้ทำไม ร้องกันทุกคนเลยอ่ะ
อุ๊ย ยิงเงา
เออ
Just stop it all 'cause I'ma go my way.
เฮ้ยกู
มึงนั่นไงกูว่าแล้วต้องตกทำไมเดินไม่ดีเลย
มึงใจเย็นใจเย็นเขามาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยลีโนอ่ะ เฮ้ย อย่ามองพี่แบบนี้อย่ามองพี่แบบนี้
อืม
มันมี MV ต่อปะ
แน่นอนมึง
อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมา
มันต้องมีต่อมีเชื่อมโยง
อย่ามองพี่แบบนี้พี่ขอร้อง
กูว่า MV มีทั้งอัลบั้ม <laughs> เขามีกี่เพลงนะอัลบั้มเนี้ย
อีกแล้วใช่ปะเนี่ยเห็นปะ กูบอกแล้ว จำไม่ได้กูบอกแล้วสเตย์บอกว่า MV 100อ่ะกูว่าไม่เกินจริงกู
เอากูเชื่อเออเออเชื่อละ
เชื่อว่าบางทีมันอาจจะถึง
จริงเพราะว่าถ้าทุกอัลบั้มแล้วมี
มึง
MV เยอะอย่างเงี้ยถึงมึงไงก็ถึง
วี ใช่ เออ B-side ก็มี MV เฮ้ยงงรู้ได้ไงส
อืม <laughs> เออ
เตย์บอกเอ อเฮ้ยเนี่ยเพลงนี้ดีปะ
ดีดี
มันกูรู้สึกว่ามันคือ feel อินเตอร์เว้ยเพลงสากลอะ
เออแบบ
เออ
ฟังคือถ้าสมมติแบบไม่รู้เนื้อเพลงอ่ะแบบไม่รู้แบบความหมายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
คือดนตรีอ่ะได้เลยแต่สำหรับเราอ่ะคือเราเป็นคนไม่ค่อยได้ชอบเพลงช้าเราจะชอบเป็นเพลงแบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างนั้นไปมากกว่าแบบเพลงเมื่อตะกี้ให้เพลงแมงมุมยาย
เออ อ๋อ อ่า ยายแมงมุม ยายเอ๋ยยายแมงมุม
มึงขอร้องปีนอมเออ
<laughs> วีนอมโอเค
<laughs> กูขอร้องอย่าภาษาไทยเออแล้วก็เพลง
เออโอเคโอเคโอเคยายเอ๋ยยายแมงมุม
title อะไรอย่างเงี้ยเออกูชอบแบบดนตรีอย่างนั้นมากกว่ามันดูแบบสนุกเออ
เออ อ่า เออเออเออคือเราอะชอบอันนี้เพราะแบบคือตอนแรกที่ฟังอะคือไม่ได้รู้ความหมายเพิ่งรู้ความหมายเมื่อกี้ก็คือเปิดซับไทยดู
เปิดเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเออพี่คะมันมีซับไทยก็บอกเออเพิ่งรู้ <laughs> เออขอบคุณค่ะเออ
ใช่เฮ้ยเขามีซับไทย โอ้จริงเออขอบคุณมากค่ะเออแล้วคือตอนฟังอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้แบบดีว่ะคือ sound มันเป็นแบบมันเป็น
เออเออ ซาวอินเตอร์
sound อินเตอร์ที่แบบคือใช่มันเป็น sound ฟังง่ายเว้ยแล้วคือตอนเนี้ยว้าวเพราะอะไรรู้ปะพอเพิ่งรู้ว่าท่อนฮุกอ่ะฮันร้องซึ่งฮันอ่ะเป็นทรีราชาแล้วก็เป็นแบบสายแรป
ฟังง่ายๆเอออยู่ในแรปเออจำได้คิง
ใช่แล้วเมื่อกี้คือแบบว้าวมากที่แบบเฮ้ยฮันร้องเหรอเออแต่ก็ไม่แปลกใจเพอน้องก็เคยน่าจะเคยไปออก
เออ
The Masked Singer เออ
อื
King of Masked Singer คือแบบเขาทำได้หมดอ่ะเออเฮ้ยเลิศมากเลยอ่ะ
ม เออ ไม่แต่เธอชอบรีโนรีใจสักอย่างนึงแหละ
ไม่ก็คือเรา
react แรงมากอะทุกคนเมนเลยเห็นไหม react เออ
มึง มึง มึงมึงมึงฮยอนจินมึงหนาวสั่นฮยอนจินมึงหนาวสั่น
เดี๋ยวส่งผ้าให้ <laughs> ไม่ได้เราดอกเดี๋ยวส่งผ้าให้
โอเคโอเคไม่ได้โดนตก แต่เดี๋ยวส่งให้เลย
ได้เพราะว่าน้องหนาว
ใช่ตึกฟ้าของลงถึงเออ
เออเป็นห่วง เออ
JYP ฮยอนจินฟอร์มปางจ้ะปางหัวใจฮยอนจิน
อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้โดนตก
ไม่ได้โดนตก
มึงท่องไว้จับไว้แน่นๆ
ไม่ได้โดนตก
จับไว้แน่นๆ
กูเกาะอยู่อืม
เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยแอบบอกนิดนึงคือรู้สึกว่าแบบพอดู MV อะก็เลยรู้สึกว่าคือเหมือนทุกคนอะต่างมีบาดแผลเว้ยคือแบบเหมือนมันก็กำลังจะล้มลงหรืออะไรสักอย่างคือต่างคนก็ต่างอยู่กันคนละที่ก็คือถนนคนเหงาอะ
เออ ใช่ใช่
Lonely Street คือแบบต่างคนคือ
เออเออเข้าใจเข้าใจเออเออ
เหมือนเขาพยายามจะสื่อว่าแบบแต่ละคนก็มีเส้นทางของตัวเองที่แบบ
อ่า
มันก็คงมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะดีนักอะไรอย่างเงี้ยหรือมีบาดแผลที่เราแบบต้องก้าวเดินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือแบบล้มไปแล้วแล้วก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็ดันล้มไปอีกตอนสุดท้ายแต่อยู่ดีๆลีโนก็แบบ
อืมอืม อืม อืม ก็ขึ้นมาใหม่
ใช่ก็แปลว่าเฮ้ยยังไงสิ
ก็คือมี MV หน้านะครับ
ไม่เขาอาจจะแค่บอกว่าเฮ้ยถึงล้มแต่ว่าสุดท้ายเราก็ลุกได้อยู่ดีเฮ้ยว่าซ่าถนนคนเหงา
เฮ้ย โอ้
<laughs> ชอบมาก
เออเออ
หมายถึงเพลง
ไม่กูว่าชอบที่มึงแปลอะที่มึงแปลไอเนี่ยภาษาไทยอ่ะแปลเป็นเพลงภาษาไทยอ่ะเออ
จริงจริงจริงเป็นเพลงไทย
ไม่หรอกชอบลีโน
เอ้ยบ้าไปบ้าไปหมายถึงเพลง
เออ เออ เออ
อ่ะประมาณนี้สำหรับ React Stray Kids นะทุกคนก็จะมาแบบกบเกลียบ2เพลงก็ไม่รู้ว่าเขาจะมี MV ออกมาอีกหรือเปล่า
ออกมาอีกก็มาเชื่อเหอะมันมีคนแถวนี้อยากดู
งงมาก งงมากแล้วแบบทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่ๆค่ะมีรายการอีกเยอะเลยนะคะง
โอ้ เอาแล้วไงโอ้
ง อยากให้ดูอะไรก็เป็นมานะจ๊ะ
เอางงเลยโอ้
งงมากงงมากอ่ะประมาณนี้ไปก่อนนะทุกคนใครที่ชอบก็อย่าลืม
เออ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
ไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย